ที่หนึ่งนะครับ ก็ทำการ ใส่ โมใส่ปั๊มลมเพื่อ test นะครับ นี่จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ มาดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มันจะเป็นด้านข้างนะครับ ลมเข้าปกติครับ ต่อไปจะมาลองใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็น ปุ่มเปิดเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเปิด มอเตอร์หมุนอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่มความแรงในการหมุนนะครับ ก็ทำงานปกตินะครับเดี๋ยวจะเพิ่มให้แรงกว่านี้นะครับ อ่า ก็ ปรับเร่งความเร็วได้ปกตินะครับ ต่อไปจะมาลอง ระบบเซ็นเซอร์นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ให้ลูกค้าปรับเซ็นเซอร์ให้ตรงกับ ระยะ ชิ้นงานที่ลูกค้าต้องการตัดนะครับ ตัวที่หนึ่งก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปจะเป็นตัวที่สอง ระหว่างรอเปลี่ยนปั๊มลมเดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมี โมเพิ่มมาอีกสามขนาดนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งชุดนะครับ หนึ่งชุด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ ในตัวเครื่องก็จะมีโมอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองเครื่องเลย แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกสามขนาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สอง ปลั๊ก มาดูรอบๆตัวเครื่องตัวที่สองกันนะครับ เป็นด้านในนะครับ ลมก็เข้าปกตินะครับ ด้านข้างด้านหลัง ที่การใช้งานก็เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม safety นะครับ ถ้ากดอยู่ก็ จะไม่สามารถ ทำงานได้นะครับ เปิดแต่ก็ไม่วิ่งนะครับ ก็หมุนก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ก็ปรับเร่งความเร็วได้ทั้งสองตัวนะครับ ใช้งานได้ปกติ อันนี้จะเป็นปุ่มเซ็นเซอร์นะครับ ก็บิดมาทางด้านขวา ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เทสสินค้าเรียบร้อยทั้งสองตัว พร้อมจะส่งครับ